34 ด่านสงบจิต พระโอวาทพระพุทธจี้กง เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า โลกนี้งดงามนัก เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่าฟ้าสดใส เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า หนทางกว้างใหญ่ เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า ทุกปัญหามีทางแก้ไข เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า ธรรมะนั้น ล้ำคุณวิเศษ เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า นำธรรมะ มาใช้ในชีวิตได้อย่างไร เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า ความรักเมตตานั้น ช่างยิ่งใหญ่มิแบ่งแยก เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า จะส่งเสริมมวลเวไนยได้เช่นไร เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่า สภาวะเดียวกับพุทธะ เป็นเช่นไร เมื่อสงบจิตลง ย่อมรู้ว่าบำเพ็ญอย่างไรจึงบรรลุผล เมื่อสงบจิตลง พร้อมสำนึกพระคุณฟ้า ดิน ดังนี้จึงเที่ยงตรง